มีบทหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสเอาไว้นะแต่ต้องศึกษาพระสูตรโดยละเอียดท่านบอกว่า อานาปานก็คือกุศลทั้งหลายหลั่งรวมลงที่ลมหายใจเมื่อก่อนไม่เข้าใจคำนี้นะครับ ไม่เข้าใจว่ากุศลทั้งหลายหลั่งรวมลงที่ลมหายใจจนมาเรียนทางด้านการแพทย์ทางเลือกแพทย์ วิถีธรรมธาตุอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็มาศึกษาเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์ถึงได้รู้ว่าเรื่องของลมหายใจเนี่ยมัน มันมีมากกว่าแค่แค่อะไร แค่ว่าเป็นเรื่องของการ ดำรงชีวิตเท่านั้นนะเป็นเป็นฐานอภิญญานะครับเป็นเรื่องที่ เป็นพลังของอรูปทำให้เราใกล้อรูปฌานเป็นพลังของจิตเดิมแท้ที่อยู่ในในข้างข้างในเราเราด้วยนะครับเราไม่ใช่ขันธ์ห้านะเราคือตัวจิตเนี่ยนะครับ แล้วก็ มันมันมีคุณอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการรักษาโรคแล้วก็การช่วยสุขภาพโดยรวมนะครับ แล้วก็ พระพุทธเจ้าท่านก็จะเอาอานาปานสติไปซ่อนตัวอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรด้วย ในกรรมฐานสี่สิบกองอานาปานสติก็อยู่แต่ว่า มีในสติปัฏฐานนั้นนะจะมีอานาปานสติไปซ่อนอยู่ในกายคตาสติอีกนะครับเป็นมหาสติใหญ่ด้วยทำไมลมหายใจกลายเป็นมหาสติใหญ่ แปลกไหม นะครับ อานาปานสติมันเป็นมันเป็นยอดมงกุฎของของกรรมฐานนะครับ เป็นกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทุกๆพระองค์ ใช้เป็นกรรมฐานหลักแรกในการบรรลุธรรมนะครับ ฉะนั้นต้องได้การอานาปานสติก่อน ได้อานาปานสติเสร็จแล้วก็กสิณนะที่ ที่ที่ได้มันจะมั่นคงขึ้นนะครับ แล้วก็อื่นๆวิธีอื่นๆต่างๆในเฉพาะการกำหนดภาพพระดวงแก้วต่างๆอรูปฌานจะมั่นคงขึ้น ถ้าสังเกตเรานะบางภูมิเราไม่รู้ตัวเราเราไปทำเยอะนะครับ ไปทำเยอะคือไปทั้งหายใจทั้งภาพพระทั้งพุทโธด้วยมันเหมือนจะดีนะนะครับเพราะเราทำตามครูบาอาจารย์ทำตามหลวงพ่อท่านสอน อันนั้นระดับครูบาอาจารย์หลวงพ่อที่จิตท่านจดจ่อดีแล้ว สำหรับภูมิน้อยๆเนี่ย นะครับเหมือนคนทำงานเนี่ย แยกร่างไปทำสามบริษัทมันไม่ดีมันมันได้ผลงานไม่ไม่ดีเหมือนกับเราวิ่งรอบสามงาน แต่กับถ้าทำงานเดียวตำแหน่งเดียวกรรมฐานเดียวนะครับงานจะออกมามีคุณภาพก่อน จึงอยากเชิญชวนลองนะครับหายใจทั้งวันนี่แหละ ถ้ารู้สึกว่าเราหงุดหงิดเมื่อไหร่ก็มาหายใจได้สิบครั้งเอาแค่สิบครั้งนะครับ ทำติดต่อกันหนึ่งอาทิตย์จะเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นกับเราแล้วก็ถ้าทำก่อนนอนโดยเฉพาะทำตอนประมาณเที่ยงคืนเนี่ยหรือว่าประมาณตีสามเนี่ย อธิษฐานลองดูนะครับมันจะเป็นจริง นะครับใครทำได้ง่ายๆผมสอนไม่ยากเลยนะทุกวันนี้ สอนสอนง่ายๆแต่เป็นความง่ายที่ไม่ได้มักง่ายนะครับลองดูให้ผมหน่อยนะครับมีผลแน่นอนอธิษฐานกันวันนี้